สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะทำคลิปในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณคิดถึงเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณเนาะ เชื่อว่าหัวข้อนี้ก็น่าจะมีคนรอคอยอยู่เยอะพอสมควรเนาะ เราก็ไปดูนะคะว่าคนที่เราคิดถึงเขาในตอนนี้ เขาเป็นยังไงบ้าง จากที่ เงียบหายห่างกันไปนะคะ แม่หมอก็คิดว่าคงเป็นคนที่ไม่ค่อยได้คุยกันนั่นแหละ เพราะถ้าคุยกันก็ คงไม่มาถามพี่ไพ่หรอกใช่ไหมคะ มา อย่าเดาเลย เรามาดูดีกว่า ไปเช็คพลังงานเขา เอ๊ะ ไม่สิ เช็คพลังงานของคุณก่อน เนาะ เป็นยังไงบ้าง10 ดาบ 10 ดาบคือ 10 ดาบแบบ สิ้นแล้วอะนะคะ เงียบ นิ่ง หมดอะไรแต่อยาก กับความรู้สึกละ6 เหรียญ ทำไมมี6 เหรียญมาล่ะ The Star แต่คุณก็เป็นนักสู้นะคะ เป็นนักสู้แล้วก็มีความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เสมอ ถึงแม้ว่าชีวิตจะผ่านเขาเรียกว่า ป่าช้าของความรู้สึกกันนะคะ แม่หมอก็ช่างสรรหาคำ คือเป็นความรู้สึกที่แบบ มันเหมือน ตายไปแล้วอะนะคะ มันล้างไปแล้ว มันจบสิ้นไปแล้ว เหมือนมันถูกทำลายซะจนเหมือนแบบความรู้สึกมันได้สิ้นไปแล้วอะเป็นอย่างนั้นเลย ใครก็ทำให้เจ็บไปกว่านี้ไม่ได้ละ เพราะมันเจ็บแบบ เจ็บผ่านความเจ็บแบบสุดๆมาแล้วนะคะ เสียใจแบบสุดๆมาแล้ว6 เหรียญเนี่ย6 เหรียญมันเหมือนกับ บางจังหวะ บางช่วงเวลา เราก็มีแบบฮึกเหิมขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ฮึกเหิมสู้ใหม่ มันต้องดีกว่าเดิมสิ เราต้องมีคนที่ดีกว่านี้นะคะ The Star ก็คือมีความหวัง ความหวังว่าจะเจออะไรที่ดีกว่า จะเจออะไรที่แบบ เข้าท่ากว่าความแบบสิ้นหวังนะคะ ด้วยออกมาแบบนี้ แต่คุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่า จะเจออะไรที่อย่างนั้นนะคะ ความหวังที่ว่าเนี่ย อาจจะเป็นการแบบให้กำลังใจตัวเอง ต่อสู้กับตัวเองมากกว่านะคะ ว่า คือต่อสู้ความรู้สึก ในใจของตัวเองเห็นภาพนี้ไหมคะ คือบางทีมันก็อาจจะมีบางช่วงที่เรารู้สึกแบบ เกรี้ยวกราด มันเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ เกรี้ยวกราด โดยไม่มีเหตุผล กระวนกระวาย โมโห หรือมันเป็นความรู้สึกที่ วุ่นวี่วุ่นวายแบบไม่มีสาเหตุนะคะ เวลานึกถึงใครบางคนเนี่ย บางทีมันก็ฟุ้งซ่านเนาะ ฟุ้งซ่าน พลุ้งพล่าน แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก เพราะคุณเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองเก่งนะคะ เป็นคนแบบฉันสู้คน ฉันให้กำลังใจคนอื่นได้ ฉันก็ต้องให้กำลังใจตัวฉันเองได้นะคะ เรียกว่าเป็นนักสู้ นักสู้ที่สู้กับตัวเอง ที่สู้กับจิตใจตัวเอง สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง นะคะ เนาะ อารมณ์ความรู้สึกมันก็แบบ มันเคยเจ็บมาแล้วอะนะคะ คนที่เคยผ่านการทำร้ายจิตใจมาแบบหนักๆ คือมันเหมือนกับ ใครก็ทำร้ายมากไปกว่านี้ไม่ได้ละ ทำแย่ไปกว่านี้ไม่ได้ละนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในจุดเจ็บที่แบบ สุดๆมาแล้ว แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่สร้างกำลังใจให้ตัวเองฮึกเหิมให้ตัวเอง ลุกขึ้นมาแบบเข้มแข็งแข็งแรง โดยไวนะคะ คุณต่อสู้กับความคิดความรู้สึกของตัวเองแบบหนักหน่วงมากเลยทีเดียว นะคะ ผีไพ่ออกมาแบบนี้ ถ้าตรงแล้วก็ไปต่อ มาเราไปส่อง พลังงานของเขาคนนั้นกัน ควีนดาบ เขาค่อนข้าง เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เป็นราชินีถือดาบนะคะ เอ้า เขาบล็อกตัวเองด้วยคนคนนี้ บล็อกตัวเอง คือเด็ดขาดกับตัวเองนั่นเอง คนคนนี้นะคะธาตุลม ดาบมันเต็มขนาดนี้ เหมือนเขากำลังปิดกั้นความคิดของตัวเอง อย่างหนักหน่วงมากทีเดียวนะคะ เขาเด็ดขาดมากนะ กับสิ่งที่เขาคิด กับความรู้สึกที่เขามีนะคะ ไม่ว่ากับใครก็ตาม คนคนนี้ ต่อให้รู้สึกแบบ ฟุ้งซ่านขนาดไหน รู้สึกแบบ ยังไงนะ เขาพยายามบล็อกความรู้สึกของตัวเอง เด็ดขาดกับตัวเอง เข้มงวดกับตัวเอง เรียกว่าไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะรู้สึกอะไรยังไงก็ตาม คนอื่นจะไม่มีทางเห็นในมุมที่เขาไม่อยากให้เห็นนะคะ ถ้าเขาเป็นคนรักษาฟอร์มจริงๆอ่ะ คุณจะไม่ได้เห็นความเสียใจความอ่อนแอ หรือมุมที่เขาแพ้ คนคนนี้จะไม่ยอมนะคะ จะไม่ยอมเปิดเผยมุมนั้นเด็ดขาดนะคะ เป็นเช่นนี้ ธาตุลม มิถุนตุลกุมเนาะ อีกสักใบสิ The Tower Tower มาแบบนี้ มันเหมือนเขาไปเจอเรื่องที่มันหนักๆมา คือหนักจนตัวเขาอะไม่ได้อยากสื่อสาร ไม่ได้อยากพูดคุยอะไรกับใครนะคะ เพราะมีเรื่องที่จะต้องคิดต้องตัดสินใจแบบด่วนๆนะคะ คนเนี้ยเหมือนเขามีปัญหาชีวิตนั่นแหละ มีเรื่องที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแบบกระทันหัน แล้วเป็นกระทันหันที่ไม่ได้ดีกับเขามากนะคะ อารมณ์แบบอยู่ดีๆงานเข้า อยู่ดีๆมีเรื่องมีราว อยู่ดีๆก็แบบดวงตกจริงๆนะคะ คือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาแบบสะดุด คนคนนี้พอสะดุดปุ๊บ เขาก็จะต้องแบบเนี่ยปิดทวารทั้งห้านะคะ ดูใต้สำรับสิ เหมือนมายืนยันนะคะ อารมณ์แบบไม่ว่าจะเจออะไรก็จะไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย ไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเขา และตัวเขาเองก็ไม่ก้าวก่ายชีวิตใครด้วยนะคะ อยู่ในจุดที่ฟรีตัวเองมากๆเลยทีเดียว เจอปัญหาชีวิตแหละ เจอความเปลี่ยนแปลงอะไรหนักๆอยู่ ที่ต้องแก้ปัญหานะคะ คนคนนี้อ่ะถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้น หรือแม้กระทั่งรู้จักกัน แล้วมันเป็นเรื่องจริง เราไปต่อ มา เราก็มาดูกัน ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะทำไมเขาคิดเกี่ยวกับคุณได้แบบแต่ละอย่าง สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณนะคะเขามองว่าคุณแน่นอน8ถ้วย คุณไปแล้วนะคะ คุณไปจากเขาแล้ว10ไม้เนี่ย เขาคิดว่าตอนนี้ตัวคุณเองก็มีความนิ่งนะคะ นิ่งอยู่พอสมควรในความเป็นคุณนะคะ คุณจะทำอะไรไม่ทำอะไรก็แล้วแต่แหละ คุณน่าจะมีบุคลิกที่นิ่งขึ้น น่าเกรงขามมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่แบบเนี่ย เหมือน มีอะไรของตัวเองนะคะ มีเรื่องมีราวของตัวเอง ไม่วุ่นวี่วุ่นวาย อยู่กับตัวเอง แบบเหมือนซุ่มทำอะไรสักอย่าง ที่ ไม่ให้เขารู้นะคะ แต่คุณดูขลังสำหรับเขานะ ดูนิ่งขึ้นดูไม่ใส่ใจอะ ดูอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น และหันหลังให้เขาชัดเจนอะอยู่ในโหมดที่ เขาคิดว่าตัวคุณคงตัดสินใจ หันหลังให้เขาแบบจริงๆจังๆอะ คือหรือไม่ก็พยายามพาตัวเองออกจากชีวิตเขาไปจากชีวิตเขาแบบให้ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เขาคิดเนาะ เขาคิดเยอะเหมือนกัน เขามองว่าตัวคุณอะ คงไปเริ่มใหม่ละ มีความปรารถนาในสิ่งใหม่ๆนะคะ เนี่ย คืออยู่ในโหมดที่แบบ สิ่งที่คุณทำคุณคงคิดมาดีเนี่ย คงคิดคงไตร่ตรอง คงอยู่กับ ฐานข้อมูลอะไรของคุณนะ คงพินิจพิจารณาเป็นอย่างดี ว่าจะหันหลังให้เขาละนะคะ คือไปละนั่นเอง เนี่ย เหมือนทำอะไรใหม่ๆ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองไป นะคะ เนี่ย Queen of Cups คุณเหมือนเป็นคนที่มีความสุขในโลกของตัวเองนะคะ เนี่ย คุณเปลี่ยนไป คุณก็บล็อกเขานะ เนี่ยสองดาบเนี่ย คือไม่คุย ไม่ติดต่อ ไม่สื่อสาร นี่คือสิ่งที่คุณเปลี่ยน คุณดูรักตัวเอง คุณดู ไม่แคร์นะ ไม่แคร์เขาแหละ เนี่ย <laughs> Hermit คุณลึกลับซับซ้อน กับเขามากๆนะคะ เหมือนแบบ มีเรื่องมีราวอะไรในชีวิตเนี่ย คุณก็ไม่อยากเปิดเผยให้เขารู้ คือเรียกว่า ชีวิตของคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่พูดกับเขาเลยอ่ะ เขาก็แทบจะไม่ค่อยรู้ รายละเอียดในชีวิตคุณสักเท่าไหร่นะคะ คุณดูเป็นคนที่แบบ เข้าถึงยาก ดูเป็นคนเก็บตัว ดูเป็นคนที่ คือมีแรงผลัก กับเขาณเวลานี้ค่อนข้างชัดเจน คุณอยู่ในมุมของคุณแบบ มีพื้นที่มีขอบเขต คุณใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะใช้กำแพงของความรู้สึกที่เขามองไม่เห็น แต่เขารู้สึกได้นะคะ ว่าตัวคุณอะ ปิดกั้นเขา อย่างรุนแรงมากๆนะคะ และดูจะสันโดษมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ในความสันโดษในความนิ่งในความแบบเปลี่ยนในความไม่คุยในความบล็อก ของคุณเนี่ย คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ในมุมของเขานะ เนี่ย ดูเป็นควีนเหรียญมาทั้งคิงมาทั้งควีน คุณคงแบบอยู่ในโหมดทรงคุณค่ามากอะอยู่ในโหมดที่แบบ เธออย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่ยุ่งกับเธออะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ ดูเห็นคุณค่าของตัวเองแบบสุดๆไปเลยอะนะคะในมุมของเขานะ อ่ะ ดูเขามีความรู้สึกคือความคิดเขาก็มีความหมั่นไส้คุณอยู่หน่อยๆ อยู่เหมือนกันนะ อ่ะมาดูความรู้สึกกันดีกว่า6ดาบ คนคนนี้ ปล่อยไหลมาก โอ้6ดาบ3ไม้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันเหมือนเขาให้เวลาเป็นตัวกำหนดนะคะให้สถานการณ์ความต้องการความรู้สึกของเขามันไหลเรื่อยไปตามแบบวัฏจักรของเวลา คือไปเรื่อยๆอะนะคะคือมองอยู่ไกลๆเป็นความรู้สึกที่ ไม่เข้าใกล้ แต่ขอให้ได้รับรู้แล้วก็มองเห็น The World เป็น The World ที่ มันมีความกลัวอยู่ในความรู้สึกนี้นะคะ The World มันเป็นทั้งจุดจบแล้วก็จุดเริ่มต้นได้ด้วยนะคะ ทุกความรู้สึกของเขาถ้าเขาจะเริ่มต้นกับคุณเขาก็กลัวแต่จบไปเขาก็กลัวอีกนั่นแหละ7ถ้วยเป็นความรู้สึกที่ หลากหลายมากนะคะ เกี่ยวกับคุณ7ถ้วย3ถ้วย โอ้ มันเป็นความรู้สึกที่ เห็นไหมคะมันเป็น7ถ้วยที่เขารู้สึก หวงแล้วก็ห่วง เป็นความรู้สึก ที่มีทั้งความเป็นครอบครัวเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่คือเป็นคนที่เขาไม่ได้อยากให้คุณกระเด็นไปจากวงจรชีวิตเขานั่นเองคือมันเป็นความรู้สึกผูกพัน นะคะ ผูกพันเลยแหละเห็นไหมเนี่ย เป็นความรู้สึกที่มีคุณแล้วเขา รู้สึกเหมือนมีครอบครัวนะเหมือนมีคนคอยห่วงใยอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ความรู้สึกที่อยากให้มีคุณอยู่แต่มันมีทั้งความกลัวนะคะความกลัวที่ จะให้คุณอยู่และความกลัวที่จะเสียคุณไป เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ย เพราะอะไรล่ะ ไม่รู้เนาะเป็นความรู้สึก แล้วไงต่อ เขาจะทำไงต่อไปถ้าเขารู้สึกอย่างนี้กับคุณ เขาเป็นคนที่ ขังความคิดของตัวเองนะคะ เรียกว่าความคิดเนี่ย ความคิดทำร้ายตัวเขาเองอะ The Sun คือหนึ่งดาบอะ The Sun อะคือมันเป็นความชัดเจนนะ ถ้าเขาจะทำไงต่อไปอะ ก็คือเขาต้องออกจากความคิด ลบต่างๆ คือต้องต่อสู้กับตัวเองอะ แปดดาบเนี่ย จริงๆนะ เขากำลังทำมันอยู่ เขากำลังต่อสู้กับพายุของความคิดอยู่นะคะ แต่ท้ายที่สุดเขาจะต่อสู้กับมันได้ เห็นไหมหนึ่งดาบ เขาจะเคลียร์ เขาจะชัดในความคิดความรู้สึกของตัวเอง The Sun สุดท้ายเขาก็เหมือนแบบ โอเค บรรลุละ บรรลุถึงความคิดความรู้สึกของตัวเองละ เขาก็จะปลดปล่อยนะคะ ปลดปล่อยด้วยวิธีไหนไม่รู้แหละ แต่เขารู้สึกดีกับคุณนะหนึ่งถ้วยเนี่ย บอกได้แค่นี้แหละ แต่ เป็นหนึ่งถ้วยที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่อย่างนั้นนะคะ เนี่ย ทำอะไรไหม ก็ไม่ ขอแค่ได้ส่องนะคะ ขอแค่ได้ส่อง ขอแค่คิดถึง ขอแค่อยู่ในมุมของตัวเองจริงๆนะคะ คนคนนี้ ทำไมเป็นเช่นนี้ล่ะ ขออีกหนึ่งใบ นะคะ ยังไงไพ่สรุป เดี๋ยวเขาก็ตัดสินใจอะไรสักอย่างนี่แหละ สักอย่างที่ว่า The Fool นะคะ The Fool คือการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นที่ เริ่มต้นใหม่อะ จะทางเดิมทางใหม่ก็คือเป็นการเริ่มต้นที่ เหมือนถ้าเกิดเริ่มต้นด้วยการกลับมาหาคุณ นั่นแสดงว่าเขาต้องเปลี่ยนหมดเลยอะ คือต้องทิ้งอะไรที่มันเดิมๆแต่ถ้าเกิดจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แบบไปจากคุณเริ่มต้นไปกับตัวเองอะเขาต้องทิ้งทุกอย่างนะคะ นี่คือสิ่งที่เขากำลังตัดสินใจเนาะ ก็เท่านี้แหละ พี่ไพ่คงอยากให้รู้แค่นี้แหละ การตัดสินใจเป็นของเขานะคะ เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เดี๋ยวก็ตัดสินใจเองนั่นแหละเนาะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดหวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ